ได้เรียน เรียนดี มีความสุข สารคาม3โอเค เฮ้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 เป็นหนึ่งใน 4 เขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัย จุดกึ่งกลางของภาคอีสาน หรือที่เรียกกันว่า สะดืออีสาน เรามีภารกิจหลักในการกำกับดูแล ส่งเสริมสนับสนุนการให้บริการการศึกษาขั้นพื้นฐานใน 4 อำเภอคือ 1. อำเภอโกสุมพิสัย 2. อำเภอเชียงยืน 3. อำเภอชื่นชม และ 4. อำเภอกุดรัง ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัด 145 โรง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 98 โรงเรียน ขนาดกลาง 45 โรงเรียน ขนาดใหญ่ 2 โรงเรียน จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนในวัยการศึกษาภาคบังคับ 16,466 คน ข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษา 1,418 คน และบุคลากรปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอีกจำนวน 66 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสกุลแก้วพิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้ นายกิติพงศ์สัตพันธ์ ดร.ประชาแสนเย็น และนายอภิชัยล่าสุตตา แบ่งส่วนราชการออกเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วยตรวจสอบภายใน ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขององค์คณะบุคคลประกอบด้วย กตปน อกคสเขตพื้นที่การศึกษา ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาจำนวน 12 ศูนย์เครือข่าย และชมรมครูในการจัดการศึกษา ใช้กระบวนการนิเทศกำกับติดตามในการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้สารคาม 3 โอเค เด็กสารคาม 3 ได้เรียน เรียนดี มีความสุข มีจุดเน้นในการพัฒนาดังนี้ 1. ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพประกอบด้วย ศึกษานิเทศ ต้องโค้ดเป็น เน้นนวัตกรรม นำวิชาการ บุคลากรทางการศึกษา ยิ้มง่าย รวดเร็วทันสมัย ใส่ใจบริการ 2. ด้านโรงเรียนคุณภาพประกอบด้วย 1. ด้านกายภาพ เน้นความสะอาดร่มรื่นปลอดภัย 2. ด้านผู้บริหาร เน้นบริหารเป็น เห็นผล ชุมชนเชื่อถือ 3. ด้านครู เน้นสอนเป็น เน้นนวัตกรรม นำวิชาการ 4. ด้านนักเรียน เน้นมีสุข ดี เก่ง 5. ด้านชุมชน เน้นร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ โดยใช้นวัตกรรม Change Model ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ไปสู่เป้าหมายร่วมกันดังนี้ 1. ความไม่ปลอดภัยสำหรับนักเรียน ครูและบุคลากรเป็นศูนย์ 2. นักเรียนไม่ได้เรียนเป็นศูนย์ และ 3. นักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ คิดเลขไม่เป็นเป็นศูนย์ เรามีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ด้านผู้เรียนในปีการศึกษา 2565 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้คะแนนเฉลี่ย 81.78 สูงกว่าระดับประเทศและทุกระดับ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 59.46 สูงกว่าระดับประเทศและทุกระดับ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 37.33 ภาพรวมสูงกว่าระดับจังหวัด และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 32.67 โดยภาพรวมเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลระดับชาติดังนี้ นางสาววันนีแสนคำพา ครูโรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ได้รับรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรี ประจำปี 2565 ประเภทครูขวัญศิษย์ว่าที่ร้อยตรีวิวัฒน์ค่ามาก ครูโรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม DLTV ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ หน่วยงานทางการศึกษาส่งเสริมความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณ 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ และมีผลการติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วน ได้คะแนนเฉลี่ย 4.29 อยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลการติดตามการดำเนินงานตัวชี้วัดตามแผนปฏิบัติราชการ ได้คะแนนเฉลี่ย 4.00 อยู่ในระดับดีมาก และผลการติดตามการดำเนินงานตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้คะแนนเฉลี่ย 4.00 อยู่ในระดับดีมาก และพวกเรายังมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนภารกิจไปสู่เป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างคุณภาพชีวิตของเด็กไทย ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ภายใต้นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข